สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราตัวแทนกลุ่มที่ สิบสอง นะคะ จะมาหาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ค่ะ ค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะของการหาค่าพยากรณ์เคลื่อนที่นะคะ ก็คือเราจะเอาสามรายได้ของ สาม เดือนแรกนะคะ มาบวกกันแล้วก็หารด้วยสามค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็น ห้าสิบสี่จุดหกเจ็ด นะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการหาค่าเคลื่อนที่นะคะ ค่าเคลื่อนที่คือการเอารายได้ที่แท้จริงของเดือนเมษายนนะคะ มาลบกับค่าพยากรณ์เคลื่อนที่ที่เราหามาได้นะคะ เราก็จะได้เท่ากับลบสองจุดหกเจ็ดค่ะ
ส่วนค่าเคลื่อนที่ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะเอาค่าเคลื่อนที่ที่เราหามานะคะ เอามายกกำลังสอง และเราจะได้คำตอบคือ เจ็ดจุดหนึ่งสอง ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกราฟเส้นกันนะคะ คือ กราฟเส้นสีน้ำเงินคือมูลค่าค่ะ ส่วนกราฟเส้นสีแดงคือค่าพยากรณ์ค่ะ